สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะ เข้าสู่ Global Money นะคะ โดยเมย์ช่อง Blackbox สี่จุดศูนย์ โลกการเงินการเงินโลก วันนี้เขาคิดเขาทำอะไรกันอยู่นะคะ วันนี้เมย์จะมาคุยนะคะ ถึงเรื่องของนโยบายที่หลายๆคนกลัวกันอยู่ก็คืออะไรคะ เรื่องของอัตราดอกเบี้ยนั่นเองนะคะ ว่าจะ higher for longer นะคะ ตอนนี้เฟสเนี้ยเป็นที่โด่งดังมากๆเลย ใครๆก็พูดถึงเฟสนี้กันนะคะ ก็คือ higher for longer นะคะ แปลเป็นภาษาไทยง่ายๆเลย ก็คือว่ากลัวว่าเฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระดับที่สูงเป็นระยะเวลานานๆนะคะ อันนี้คือสิ่งที่หลายๆคนกลัวกัน ทีนี้เนี่ยวันก่อนนะคะ ก็ไม่กี่วันที่ผ่านมา ก็ไปฟังเอ่อนักวิเคราะห์คนหนึ่งเขาพูดถึงเรื่องของ higher for longer นี่แหละนะคะ ว่าเขามองว่าจริงๆแล้วว่า เฟดน่าจะทำไม่ได้ นะคะ แต่มันเป็นแค่การคาดการณ์นึกออกไหม เป็นแค่การแบบเป็นมุมมองของเขาว่าเขาคิดว่ามันไม่น่าจะทำได้ ทีนี้เรามาฟังกันดีกว่าว่าทำไมนะคะ เขาถึงคิดว่ามันไม่น่าจะทำได้ นะคะ ซึ่งเรื่องนี้เขาก็เท้าความนะคะ ไปถึงเรื่องของหนี้นั่นเองนะคะ ของสหรัฐอเมริกาที่ตอนนี้เนี่ยถ้าไปดูตัวเลขนะคะ หนี้ของสหรัฐอเมริกาอยู่ที่ราวๆ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะคะ ของสหรัฐอเมริกา ประเด็นก็คือว่าบนภาระหนี้ขนาดนี้ นะคะ มันไม่ มันไม่ควรจริงๆ ที่อัตราดอกเบี้ยระดับที่สูงเนี่ยจะสามารถ sustainable ได้ หรือว่าพูดง่ายๆว่าจะสามารถทำให้ เอ่อเศรษฐกิจเนี่ยมันจะไปต่อโดยที่ไม่เกิดปัญหาเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในถ้าหากเรากลับมาพูดถึงเรื่องของการชำระหนี้และการชำระดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกาเนี่ยบนอัตราดอกเบี้ยเท่านี้นะคะ เขามองว่ามันยากมากๆเลย ทีนี้มาฟังกันว่าทำไมมันถึงยากนะคะ ถ้าหากว่าเราลองคิดกันดูนะคะ บอกว่าเอ่อการเติบโตของ จี ดี พี ของสหรัฐอเมริกาเนี่ย ถ้าเรามองว่าอย่างนี้ เวลาที่ประเทศมีการขอกู้ยืมเงิน นะคะ แปลว่าประเทศเนี่ย เอ่อ เมื่อขอกู้ยืมเงินมาแล้ว มันก็เหมือนบริษัทปกติถูกไหม อย่างนี้ ถ้าหากว่าขอกู้มานะคะ สิ่งที่ทุกคนคาดหวังก็คือว่ารัฐบาลหรือว่าบริษัท อะไรก็ได้นะคะ จะเอาเงินกู้ตรงนั้นนะคะ เอาไปใช้แล้วเกิดอะไรคะ เกิดการเจริญเติบโตถูกไหมการเจริญเติบโตตรงนั้นน่ะ ถึงจะเป็นเงินที่สามารถจะเอามาอะไรคะ มาจ่ายดอกเบี้ยได้ รวมถึงเอามา refinance ด้วยนะคะ ในในตอนนี้จะบอกว่าเราอยู่ในช่วงเวลาที่หนี้เนี่ยคือหนี้มันมีเยอะมากๆมหาศาลมากๆ ดังนั้นในเมื่อหนี้มีมหาศาลขนาดนี้นะคะ หลายๆคนเมื่อเอ่อเมื่อช่วงที่ผ่านมาช่วงปีสองปีที่ผ่านมาเนี้ยเราจะได้ยินคำว่า รัฐบาลต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐบาลสหรัฐอเมริกาไม่มีความตั้งใจที่จะคืน หนี้หรอกก็คือ ความตั้งใจก็คือว่าจะไม่คืนหนี้นั่นเองนะคะ ทีนี้ไม่อยากจะพลิกนิดนึงเนาะเมย์คิดว่ามันไม่เชิงเป็นแบบนั้น คือถ้าพูดแบบนั้นเลยอะ่ะ มันก็ มันต้องบอกว่ามันจะดูสูญเสีย ความน่าเชื่อถือมากๆ แล้วก็ พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเป็นทรัพย์สินนะคะ เป็น asset class ที่ได้รับความเชื่อถือมากที่สุดบนโลกใบนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าถามว่าความเชื่อถือแปลว่าอะไร ความเชื่อถือแปลว่าเขาเอ่อคนที่ถือนะคะ ถือ asset ตัวเนี้ย จะต้องได้เงินต้นคืนนะคะ จะต้องได้เงินต้นคืน จะต้องไม่มีเดาไม่มีแบบความน่าสงสัยใดๆทั้งสิ้นว่าว่ารัฐบาลจะไม่มีความสามารถในการคืนเงิน นะคะ ดังนั้นเนี่ย เมย์คิดว่าอย่างนี้ เมย์คิดว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า เออแล้วหลายๆคนก็คิดแบบนี้จะบอกงี้คือในอุตสาหกรรมทั้งอุตสาหกรรมก็คิดแบบนี้กันหมด นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นคือการที่ไม่คืนหนี้เนี่ยมันหมายความว่ารัฐบาลสหรัฐจะทำการโรหนี้ไปเรื่อยๆ ก็หมายความว่าเมื่อขอเมื่อเมื่อกู้มาแล้วนะคะ เมื่อกู้มาแล้วกู้เสร็จปีถัดไปนะคะ ถ้าหากว่ามันมีหนี้ที่ถึงกำหนดอายุที่จะต้องคืนเงินต้น ก็ไม่ต้องคืนเงินต้นไง ก็บอกว่าฉันจะอะไรคะ issue หนี้ ก็คือ issue พันธบัตรต่อนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินต้นไม่ต้องคืนเอาพันธบัตรไปแล้วก็อะไรคะแล้วก็จ่ายดอกเบี้ยไปเรื่อยๆ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือไม่ได้คืนเงินต้นนั่นแหละ แล้วก็คิดว่าคงไม่มีไม่ไม่มี intention คือไม่มีความต้องการจะคืนเงินต้นด้วย แต่ว่าการที่เขาไม่ได้คืนเงินต้น ไม่ได้หมายความว่าเขาจะ default หรืออะไร แต่หมายความว่าเขาแค่ roll ไปเรื่อยๆเฉยๆนะคะ คือ roll หนี้ไปเรื่อยๆนั่นเอง นี่คือสิ่งที่ทำกัน แต่ทีนี้เนี่ยการ roll หนี้นะคะ มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะจะไม่สามารถเอ่อไม่จ่ายในเรื่องของ อัตราดอกเบี้ยได้นะคะ ในเรื่องของดอกเบี้ย ดอกเบี้ยยังไงก็ต้องจ่าย ประเด็นปัญหาก็คือว่าถ้าหากว่าการเจริญเติบโตของสหรัฐอเมริกาเขาบอกว่าการเจริญเติบโตของสหรัฐอเมริกาในช่วง หลายๆปีที่ผ่านมาเนี้ยอยู่ที่แค่ประมาณอันนี้พูดถึง real จี ดี พี นะคะ real จี ดี พี growth rate นะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ถามว่า real growth rate อ่ะมันมันแปลว่าอะไรนะคะ มันก็แปลว่าเอ่อมันมันก็แปลว่ามันเป็นการเจริญเติบโตนะคะของเศรษฐกิจ ที่ หักลบเงินเฟ้อออกแล้ว นะคะ เพราะถ้าเราคิดดูดีๆเนอะสมมติว่าการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจอันนี้เทียบกับเราง่ายๆก็ได้นะคะ สมมุติว่าเรามีเงินในกระเป๋าเราได้รับเงินเนอะ ทุกปีทุกปีเนี่ยเป็นเอ่อปีละสมมติว่าปีละหนึ่งร้อยบาทละกันเนอะหนึ่งมันจะได้คิดตัวเลขง่ายๆนะคะหนึ่งร้อยบาททีนี้เนี่ยทุกๆปีอ่ะเราควรเอ่อทุกๆปีเรามีการเติบโตนะคะทีนี้ถ้าหากว่าเราอ่ะในปีนี้เรามีการเติบโต สิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าสิ้นปีอ่ะเราจะเราจะมีเงินสิบบวกกับการเจริญเติบโตอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสิบบาทเพราะฉะนั้นมันจะเป็นหนึ่งร้อยสิบ ประเด็นก็คือว่า ถ้าหากว่ามันมีเงินเฟ้อในปีนั้นอ่ะมันมีเงินเฟ้อสมมติว่ามีเงินเฟ้อ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปลว่าอะไรคะแปลว่าจริงๆแล้วอ่ะเงินในกระเป๋าเราที่เพิ่มขึ้นมามันไม่ใช่หนึ่งร้อยสิบบาท แต่มันเป็นเท่าไหร่คะหนึ่งร้อยสามบาทถูกปะเพราะฉะนั้นน่ะ real rate อะที่มันเพิ่มขึ้น ก็คือเอ่อเงินในกระเป๋าของเราที่เพิ่มขึ้นจริงๆมันแค่ สามเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเรื่องเดียวกันนะคะถ้าดูในเรื่องของการเจริญเติบโตเนี่ยเวลาที่เราพูดถึง real growth rate เนี่ยมันก็คือเอาเอ่อ จี ดี พี ที่เติบโตนะคะในปีนี้ลบด้วยอัตราเงินเฟ้อ ทีนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องนี้ทำไมก็ต้องพูดถึงเรื่องนี้เพราะว่ามันคือความสามารถในการชำระหนี้ถูกไหมถ้าหากว่าสหรัฐอเมริกา มีหนี้มากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแปลว่าเอ่อการเจริญแปลว่าสหรัฐอเมริกาจะต้องใช้ growth rate อะ ในการคืน อัตราดอกเบี้ย นะคะในการคืนอัตราดอกเบี้ย ทีนี้เนี่ยอัตราดอกเบี้ยโดยเฉลี่ยของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก่อนหน้าที่จะเกิดสถานการณ์เงินเฟ้อเกิดขึ้นเนี่ย อัตราดอกเบี้ยนะคะมันก็จะอยู่ประมาณ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถูกไหมคือ ศูนย์ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่อะไรประมาณนี้คือมันเป็นช่วงเวลาที่เอ่อเฟดนะคะกดอัตราดอกเบี้ยไว้ต่ำมากๆแล้วก็ทำ คิว อี ด้วยถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีปัญหาอะไรในการที่จะไปคืนอะไรคะคืนเอ่อ interest rate คือไม่มันไม่มีปัญหาอะไรในการคืนอัตราเอ่อคืนดอกเบี้ยให้กับ ผู้ที่ถือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาแล้วมันก็ไม่มีปัญหาอะไรในเรื่องที่รัฐบาลสหรัฐอเมริกาจะไม่สามารถโรหนี้ได้คือไม่มีคนซื้ออะคือมันไม่มีปัญหาเรื่องนี้เลยเพราะว่าเฟดเนี่ยเข้ามาสนับสนุนตลอดนะคะ ทีนี้ มาถึงตอนช่วงเวลานี้นะคะช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่อัตราดอกเบี้ยสูง เงินเฟ้อสูงคือพอเงินเฟ้อสูงปุ๊บอะเฟดบอกว่าไม่ได้เงินเฟ้อสูงไม่ได้เฟดจะต้องเอาเงินเฟ้อลงการเอาเงินเฟ้อลงของเฟดก็คือไปขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะพอขึ้นอัตราดอกเบี้ยปุ๊บแปลว่าต่อไปอะ เอ่อหนี้ของสหรัฐอเมริกาตัวพันธบัตรสหรัฐเองเนี่ยก็จะต้องอะไรคะก็ต้องเพิ่มอัตราดอกเบี้ยด้วยเช่นกัน นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราดอกเบี้ยที่รัฐบาลสหรัฐจะต้อง เอ่อ จะต้องจ่าย มันก็จะเพิ่มขึ้น อันนี้เป็นดอกที่หนึ่ง บนอะไรคะ บน บนการเจริญเติบโตที่อยู่แค่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะคะ ถ้าล่าสุดไปดูเนี่ย อันนี้ไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นข้อมูลที่จริงเท็จขนาดไหนนะ แต่ว่า เอ่อ แต่ว่ามันมีข้อมูลตัวหนึ่งที่ออกมาว่าถ้าไปดูเดือน December นะคะ ก็คือเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย เทียบกับ December หรือว่าธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย Real Growth Rate นะคะ ของสหรัฐอเมริกาเนี่ย อยู่ที่แค่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็กลับมาต้องกลับมาตั้งคำถามถูกไหมว่าแล้วสหรัฐอเมริกาจะจ่ายหนี้ได้อย่างไร บนอัตราดอกเบี้ยที่สูงขนาดนี้ และเงินเฟ้อที่สูงขนาดนี้ บนการเจริญเติบโตที่ต่ำขนาดนี้ นะคะ ซึ่งสหรัฐอเมริกากำลังมีการดีเบตกันอยู่ในเรื่องของ debt ceiling หรือว่าเพดานหนี้นั่นเอง ทีนี้เนี่ยเพดานหนี้ไม่ต้องสงสัยเลยนะคะ ถึงเขาจะอยากจะดราม่าใดๆก็ตาม แต่เมย์เชื่อว่าตลาดค่อนข้างแบบทันเกมนี้อยู่พอสมควรนะ เมย์ไม่คิดว่าตลาดจะมีกังวลอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ว่าจะไม่สามารถที่จะเอ่อเพิ่ม เอ่อตัวของเพดานหนี้ได้ยังไงก็ตามเพดานหนี้ขึ้นอยู่แล้วนะคะ สหรัฐอเมริกาไม่มีทางยอม default หรือว่าชำระหนี้ไม่ได้เป็นอันขาด เพราะฉะนั้นในเมื่อยอมเรื่องนี้ไม่ได้ก็ต้องเพิ่มเพดานหนี้ และเมื่อเพิ่มเพดานหนี้แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าสหรัฐอเมริกาก็จะอะไรคะ นอกจากจะต้องโรลหนี้ต่อแล้วนะคะ บวกด้วยการชำระดอกเบี้ยแล้ว ก็ยังต้อง เอ่อ เขาเรียกว่า issue หนี้ใหม่ด้วยนะคะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยในปี เอ่อ สองพันยี่สิบสอง นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง สหรัฐอเมริกาดำเนินนโยบายงบประมาณขาดดุล พูดง่ายๆว่ารายได้ของรัฐบาลสหรัฐในปี สองพันยี่สิบสอง มีไม่พอกับรายจ่ายนะคะ รายได้เนอะ รายได้ของสหรัฐอเมริกาในปี สองพันยี่สิบสอง อยู่ที่ราวๆ สี่จุดเก้า trillion นะคะ สี่จุดเก้า ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ในขณะที่จะต้องใช้จ่ายเนี่ยอยู่ที่ราวๆ หกจุดสองเจ็ด trillion ดอลลาร์สหรัฐนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องกู้เพิ่มถูกไหม อีก หนึ่งจุดสามแปด trillion นะคะ นี่คือสิ่งที่ต้องกู้เพิ่ม เพราะฉะนั้นอันนี้หลายดอกมากๆนะคะ และถ้าไปดูภาระหนี้ที่จะต้องโรลนะคะ ที่คือที่จะต้องแบบว่ามีการออกหนี้เพื่อที่จะมาทดแทน เอ่อ ทดแทนหนี้เก่าก็คือเป็นการที่จะได้ไม่ต้องคืนเงินต้นของเก่านั่นแหละนะคะ ถามว่าตรงนี้มีเท่าไหร่ นะคะ เอ่อ ถ้าไปดู ในเรื่องของการเอ่อ debt เขาเรียกว่า debt maturity เนอะก็คือว่าหนี้เนี่ยมันจะต้องมีการโรในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเท่าไหร่ นะคะ พันธบัตรอายุ สองถึงสิบ ปีเนี่ยเอาแค่นี้นะ พันธบัตรอายุ สองถึงสิบ ปีเนี่ยมีอยู่แถวๆประมาณเกือบเกือบสาม trillion แล้วนะคะ สามล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ เพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดต้อง absorb เยอะมากนะ ตลาดต้อง absorb สาม trillion อันนี้นะคะ แล้วก็ตลาดต้อง absorb หนี้ใหม่ที่จะเกิดขึ้นด้วยคือ หนึ่งจุดสามแปด trillion แล้วก็ไม่นับดอกเบี้ยถูกไหมนะคะ เพราะฉะนั้นคือก็เลยกลับมาถามไงว่าบน การเจริญเติบโตของสหรัฐอเมริกาแค่เพียงเท่านี้ จะสามารถที่จะชำระหนี้ได้หรอนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าชำระไม่ได้ชำระไม่พอนะคะ ออกพันธบัตรออกมาเยอะขนาดนี้ แล้วตลาดจะ absorb อย่างไรให้หมด ใครจะเป็นคนที่สามารถจะช่วย absorb ได้บ้าง โดยปกติแล้วเนี่ยคนที่จะช่วย absorb รายใหญ่ๆ ก็จะมีแบบเฟดนะคะ เฟดนี่เป็นรายใหญ่มากๆเลยเนาะ แล้วก็มีฟากของบรรดาพวก pension fund ทั้งหลายนะคะ คือภายในประเทศสหรัฐอเมริกาเองก็มีการลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ เป็นรายใหญ่ คือ คือเป็น เป็นใหญ่ที่สุดอยู่แล้วนะคะ นอกนั้นก็เป็นต่างประเทศนะคะ อย่างญี่ปุ่นอย่างเงี้ย อย่างตอนเนี้ยถ้าหากว่าให้เมย์เดาๆนะ เมย์ก็คิดว่าญี่ปุ่นก็อาจจะมาซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐกันเพิ่ม เพราะว่าอะไร เพราะว่า ถ้ากลับไปที่นโยบายของญี่ปุ่นนะ ถ้ากลับไปที่นโยบายของญี่ปุ่น ญี่ปุ่นก็ดำเนินนโยบาย yield curve control อยู่ ตอนนี้ญี่ปุ่นผลิตเงินเยนออกมาไม่อั้นนะคะ เพื่อ control หรือว่าเพื่อควบคุมให้อัตราดอกเบี้ยบนพันธบัตรอายุ สิบ ปีของรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยให้อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ยมัน control อยู่นะคะ คือเขา control สิ่งนี้ เพราะฉะนั้นเงินเยนเนี่ยมันก็ถูกอะไรคะ มันก็ถูกผลิตออกมาเรื่อยๆเนาะ พอมันถูกผลิตออกมาเรื่อยๆ คำถามก็คือว่าในมันจะไปไหน มันจะไปไหนนะคะ ซึ่งเมย์ก็เชื่อว่าส่วนหนึ่งมันก็ต้องไปอยู่ที่พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ แต่อย่างไรก็ตามก็กลับมาถามว่าเราจะ absorb อย่างไรให้หมด ซึ่งถามถ้าถามเมย์เมย์ก็ไม่แน่ใจจริงๆว่าถ้า absorb ให้หมดอัตราเอ่ออัตราเขาเรียกว่าอะไรอัตราดอกเบี้ย มันจะต้องเพิ่มขึ้นหรือเปล่า นะคะ เพราะว่ามันเป็นเงินจำนวนมหาศาล ซึ่ง ทั้งหมดทั้งปวงเนี้ยประเด็นก็คือว่าถ้าหากว่าตลาดไม่สามารถ absorb ได้หมด มันก็จะย้อนกลับมาที่เอ่อมันก็จะย้อนกลับมาที่เรื่องของ เอ่อตลาดทุนนะคะว่าอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ เพราะว่าถ้าหากว่าตลาดแอบสอบไม่หมด สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือว่าบอนด์ก็จะราคาตกอย่างรุนแรงแน่นอนนะคะ อัตราดอกเบี้ยก็จะต้องสูงขึ้นเพื่ออะไรคะ เพื่อดึงดูดให้นักลงทุนอะเข้ามาเข้ามาลงทุน ราคาพันธบัตรจะตก เมื่อราคาพันธบัตรตก แล้วถ้ามันตกมากเกินไปนะคะ มันมีเส้นเนอะ ถ้ามันตกมากเกินไป สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือมันกลับมาบนเรื่องของ leverage ในโลกใบนี้จะบอกว่าสิ่งที่คนใช้เป็น collateral หรือว่าใช้เป็นทรัพย์สินค้ำประกันที่มากที่สุดนะคะ เพื่อขอสินเชื่อหรือใดๆต่างๆก็ตามเนี่ย ก็คือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนั่นแหละนะคะ เพราะฉะนั้นบนความที่พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยเป็น collateral หรือว่าเป็นสินทรัพย์ค้ำประกันเนี่ย มูลค่าของมันไม่สามารถที่จะตกลงไป อย่างมีนัยยะสำคัญได้ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันตกลงไปอย่างมีนัยยะสำคัญมากๆเลยเนี่ย สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือกลับมาบน liquidity ว่า มันอะไรคะ มันต้องถูกดูดกลับบน ราคาบนบนมูลค่าถูกไหม มูลค่าของสินทรัพย์ค้ำประกันที่มันลดลง นะคะ แล้วนี่ก็เป็นปัญหาเชิง structure ใหญ่ๆ ที่เขามีความเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าหากว่ารัฐบาลสหรัฐจะต้องใช้เงินเพิ่ม รัฐเอ่อรัฐบาลสหรัฐจะต้องชำระดอกเบี้ย รัฐบาลสหรัฐจะต้องมีการโรหนี้เพิ่มนะคะ สุดท้ายแล้วยังไงก็ตามเฟดไม่สามารถนิ่งดูดายอยู่ได้แน่ๆ อันนี้เป็นทฤษฎีทฤษฎีหนึ่งเนอะที่เมย์เอามาแชร์กันนะคะ เอาไปฟังแล้วก็ลองเอาไป เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้ว่าจริงเท็จแค่ไหนนะคะ แต่ว่าก็เอามาเล่าให้ฟังเนอะเพื่อที่จะได้ลองเอาไปคิดกันดูว่า ถามว่าอันเนี้ย เอ่อ ใช่ว่าสุดท้ายอะยังไงก็ตาม ถ้าหากว่าทฤษฎีนี้ถูก เฟดจะต้องเข้ามาแทรกแซง ประเด็นก็คือว่าถ้าทฤษฎีนี้ถูกก่อนที่เฟดจะเข้ามาแทรกแซง ตลาดจะเป็นยังไงนะคะ จะบอกว่าตลาดก่อนหน้าที่เฟดจะเข้ามาแทรกแซงก็มีแนวโน้มที่จะแย่มากๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย บนทฤษฎีอันเนี้ยมันไม่ใช่ว่า มันไม่ใช่ว่าเราจะคิดว่าเฮ้ยยังไงเฟดก็เข้ามาช่วยเหลืออยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่เราต้องคิดก่อนหน้านั้นคือแล้วในวันที่เฟดเข้ามาช่วยเหลือวันนั้นนะตลาดจะเกิดอะไรขึ้น นะคะ โอเค วันนี้เมย์ก็ฝากไว้ทั้งหมดแต่เพียงเท่านี้ วันนี้เมย์ก็ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ